สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CanonNo.1 นะครับวันนี้พบกับพี่น็อตอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาในลุคของสาวสวยนะครับสไตล์กองทัพเรือนั่นเองนะครับวันนี้พี่น็อตจะมาแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับเป็นสาวๆในกองทัพเรือนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีใครสงสัยหรือเปล่าและจะมีใครนะครับ เชื่อว่าพี่น็อตเนี่ยเป็นผู้หญิงจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับก็จะเป็นการปั่นนั่นแหละครับ โอเคครับผมและตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปแต่งเครื่องแบบที่มันดูน่ารักน่ารักหน่อยนะครับของตัวผู้หญิงเนี่ยนะครับก็พี่น็อตจะ เลือกแต่งตัวเป็นผู้หญิงผมสั้นนะครับ นี่นะครับใส่แว่นนิดนึงนะน่ารักอยู่นะครับเดี๋ยวลองไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับ โอ้โห น่ารักอยู่นะ เอาการเอางานนะครับชุดทหารเรือแบบเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับแต่งออกมาก็จะน่ารักแบบนี้เลย นะครับ พอใส่อะไรแล้วเดี๋ยวลองออกไปดูข้างนอกนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง นะครับตอนนี้ก็อยู่กันในแมป roleplay ใช้ชีวิตในรั้วทหารเรือนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูนะครับ นั่นดูมันวิ่งมาเกเราวิ่งมาเกเรา เธอ เมื่อกี้เธอทำอะไรเราอะเราเป็น ผู้หญิงนะ เอาแล้วเอาแล้วปั่นใหญ่เลยขอโทษครับนึกว่าผู้ชาย ไม่เป็นไรค่ะ เราชื่อ ติ๋ม <laughs> เราชื่อติ๋มเอง นายล่ะชื่ออะไร ชื่อเคเหรอหรือว่าเค <laughs> เราชื่อต้น ต้นอีกแล้ว ชื่อ โหล มากเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะต้น ครับ <laughs> ไปแล้วไอ้เจ้าต้นนี้นะครับก็ไม่รู้นะว่านี่คือพี่น็อตนะครับเขาก็ไม่รู้หรอกนะครับ ก็ลองเดินปั่นๆไปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าเราจะปั่นใครได้เท่าที่เราจะปั่นนะครับ วางปืนวางปืน ยิงปืนทำไม เรากลัวนะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าเขาจะตอบกับเรายังไงบ้างนะ FBI ดูตอนนี้ก็ทำหน้าที่ปั่นไปเรื่อยๆนะครับปั่นไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเราไม่มีเงิน เราขอเธอ ได้ไหมจะให้เป็นแฟน ขอ50 บาท <laughs> มีคนที่รู้จักพี่น็อตนะครับยืนหัวเราะอยู่ด้านหลังนะ <laughs> เจน็อต <laughs> ยังไงดีเอาแล้ว เอาแล้ว เราขอ50มีไหม <laughs> มีไหม ถ้าไม่มี อด เป็นแฟนนะ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ เกิดอาการงงงวยกันแล้วครับว่าพี่น็อตเป็นอะไรนะครับสำหรับคนที่รู้จักพี่น็อตนะครับเขาก็จะงงๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมวันนี้นะครับพี่น็อต ทำตัวแปลกๆนะครับก็แต่งผู้หญิงก็มาไล่จีบผู้ชายสักหน่อย นะครับ พี่น็อตโคตรตึง <laughs> เธอชื่ออะไรหรอ เรา ชื่อติ๋มสต็อปครับเฮ้ย ชื่อสต็อปโหชื่อนายไม่เคยเจอเลย เราติ๋ม บ้านอยู่ ชัยนาทนะสต็อปอายุ เท่าไหร่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับคนมุงกันเต็มเลยครับ <laughs> คนมุงกันเต็มเลยครับ ตอนนี้คนมุงกันเต็มเลยครับคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะเขาจะว่าไงบ้างนะเอ้าหายไปแล้ว โอ้ โอ้ยหายไปแล้วว่าโอ้ หาเหยื่อใหม่ อุ้ยพี่เพราะมากเลยค่ะ เราชอบคนเล่น เปียโนเป็น เราชอบคนเล่นเปียโน โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศก็คือด้านหน้านะครับพี่น็อตก็จะพยายามมาอยู่รอในตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ว่าไงจ๊ะสุดหล่อว่าไงคะขออนุญาตสอบถามครับวันนี้มีครูมีจะรีบไหม มา นั่ง ชมทะเล ด้วยกันเอาไหม คะ เอาครับเย่เย่เย่ ไปไปไปพาไปชมทะเลกันนะครับมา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 โอ้ อันนี้รถ พ่อเราเอง ขึ้นมาสิ เธอมาทำอะไรที่นี่หรอเราหาเพื่อนน่ะทำไมถึงอยากมามองตรงนี้หรอครับ พี่น็อตก็ตอบไปเรามาหาเพื่อนน่ะ เหงา อ๋อ มาทหารเรือหรือมาหาสาว ยากไหมครับ ไม่ยากค่ะ เราชื่อ ติ๋มนายล่ะพอ ชื่อหล่อมากมีแฟนยังจริงปะปากหวานด้วยคุณผู้ชม เขาบอกว่าเขาปากหวานนะครับพอลผู้ชายปากหวานนี่ ดูดิพอล <laughs> จริงครับ ขอจูบหน่อย ขอลองหน่อย หวานจริงไหม ร้ายจริงๆด้วย พอล พอล ถ้าเราบอกความจริง จะรับได้ไหม ถ้าจะขอพอลเป็นแฟน เขิน <laughs> ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย พอล พอลกลับมาก่อน พอล พอลกลับมาหาติ๋มก่อน พอลกลับมาหาติ๋มก่อน พอล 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 ไอ้พอลกลับมาหาติ๋มก่อน